ก่อนจักโต
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราก็อยู่งานดองของหมู่อยู่อาตพรเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่างานดองของเจ้าภูไทนะเป็นไปเลยอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบบ้านเจ้าสาวเด้อพี่น้องอ่าคนก็กำลังมาเนาะเฮาก็มาฮอดงานดองแล้วเด้อบัดนี้ อันนี้ก็เจ้าบ่าวเนาะ
บ่จะบาง
เจ้าบ่าวก็รอขนาดมื้อนี้อ้อยินดีนำยินดีนำอ่ะมาเบิ่งบรรยากาศซะก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ก็กำลังเตรียมงานเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ อันนี้ก็บัตรเซิร์นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเซอร์สบายดีสบายดี นี่เด้อ
กินเบรก่อนเด้อ
ต้องกินเบรกก่อนบ่สบายดีสบายดีหมดเลยบ่
หมดเลยแหละ
โอ้โห
หมดเลยแล้วเนาะ
อ่า
ก็จีเบียร์เด้อนี่เด้อหัวหน้าคนนี้ <laughs> เอาจับจับ
เจ้าสาวเนาะซื้อวันได้เลยนี่
โพค่ำคือพ่อ
ซื้อพ่ออ่า ดีใจอยู่เนาะวันนี้โอ้อ่าอ่ะอืมก็ก็เสิร์ฟโฟมยังดีเนาะข้าวเหนียวอ่ะกินข้าวเช้าก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้แผนกแมคโครบ่ <laughs> โอ้ข้าวเหนียวเป็นกระสอบแล้วเนาะเจ้าบ่าวเพิ่นก็พาไปเฮาไปเบิ่งเฮือน
เอาหล่อแห่แค่นี้เอาเนาะ
อันนี้บ่เฮือนเจ้าสาวบ่
บ่จะเบาจะเบาจะเบาสิเล็บ
ฮะ
มาตอนนี้แห่ก่อนได้ยังเขาเฮือนก็ได้
อ๋อยังเข้าเฮือนไม่ได้
อืม
แม่นยังขึ้นเรือนบ่ได้เด้ต้องเฮ็ดพิธีได้
สบายดีเด้อ <laughs> อ่ะตอนนี้กำลังทาแห่เจ้าบ่าวอยู่เด้อ
ให้เจ้าเบาให้เจ้าเบา
โอ้พร้อมแล้วบ่เต็มตัวแล้วเนาะ
อ่าแม่นแม่นพร้อมแล้วพร้อมแล้วเมา
อ่า มัดแขนเรียบร้อย
ไอ้เดี๋ยวว่าเย็นว่ากินกล้วยดำยังกล้วยดอนบ่ได้เลย
อ่าอ่าตื่นเต้นอยู่บ่
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาโอ้
ตั้งใจมาดีว่าสิได้
ตั้งใจมาดีแล้วเต็มพร้อมมาดีแล้ว
แม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นผ้าขวัญเนาะ
ปากวันเจ้าบ่าวอัน
อ่าแต่นี้ก็กำลังทาเลิกงามยามดีอยู่อ่าเพิ่นก็มัดมัดแหนทาอยู่เนาะ อ่า ตอนนี้เจ้าบ่าวก็ ออกมาละ อ่า ขบวนแห่ขันหมาก พร้อมแล้ว
มาเลยเด้อมาเลยเด้อ
อ่า ตอนนี้เจ้าบ่าวก็ ออกมาละ อ่า ขบวนแห่ขันหมาก พร้อมแล้ว
เท้าผู้เข้ามาจุ่มยู่อยู่ช้างในเท้าผู้ดีขี่ผู้อาจบ่ หรือว่าเท้าผู้นี้ไม่ได้เป็ดปูนนั่นเล่าเป็ดเป่านั่นค้างเป็ดปางนั่นปูนบ่ เออความสูงไม่ได้ต่อยากความสาวไม่ได้ต่อไหวบ่ เอออันนี้ก็ถ้าว่าเฮามาจุ่มยู่อยู่ช้างแล้ว ถ้าผู้สามารถเชื่อมาเชื่อค่อยได้ใหม่กว่าเจ้าลามแก้วกับไหน้อยกว่าหลายก็เลยว่า
โดยรับ โดยรับ
ไม่ตายมาแก้ก็มอลงน้ำไม่ได้ก้นผู้จงผู้ให้ได้เดินทางยึดเดินนะต่อทุกข้อไม่ตาม ไปดงเมื่อมาเล่าไปไปดงเมื่อมาเป้าไปเล่าเมื่อมาไหน หากมาตายมาแกล้งก้นมอ บ้านนี้เจ้าเขามาจุ่มชูอยู่ทางแล้ว ครับ
องอ่ะ
อะไรดูนะดูได้
คนนับแล้วก็เฮ็ดเวียกไหนมันล้นใหม่ได้
อ่าล้น
ยายมันล้นได้
สองสองถ้วยอะไรเนาะ
เออ เฮ็ดจนเจือได้เดี๋ยวมันล้นได้
เฮลกระโปะนั่นเป็นเพื่อนเอาไปที่ซ้อมนี่กระโปะนั่น
เออมากินน้ำเต้า หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก
โอ้ยเมื่อยเลี้ยงด้วยบาทเลย
ห้าลูกหกลูกเจ็ดแปดเก้าเท่าเยอะได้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 
เฮ้ย มันเมื่อย
ดูแล้ว
เออเอาได้
ลบเอาเออ
เออคือเก่า
จะภาพได้แล้ว
เอาสองคนเลย
บ้านี่
มีคนคัด
มีคนคัด
ดีเท่งกันแล้วเท่งกันแล้ว
เอาเลยบางทีมองเย็นเย็นเลย
มันระบบเบียน
ยังเลยชีวิตยังได้
หาในแอร์ยังไม่ได้ย่อมา
พอลามก็จะลืมเช่นได้
เออ
พอลามนี่มัน
เออเช่นได้
มีแล้วหลามแล้วนะมีแล้วแหละซื้อหลามแล้วนะ
เนาะ อายุ อายุยังมีเซอร์ อายุเท่าไหร่จะเบ้า เอ่อทางเจ้าบ่าวอายุสามสิบสี่ปีอาชีพ พนักงานปัจจุบันอยู่บ้าน
ของไปยังเลย เออจะบอก
เอาก็จะเยอะแต่ทำไมลูกอ่ะปล่อยเดือนอายุทำเดือนหนึ่งจ้ะ อ่า อ่ะไอ้พันดอกของเขาจะวันนี้ประกันมันนี่เนาะเขาบอกซึ่งขอส่งไปผมเมื่อกี้ไปก่อน เออ ถ้าผมเมื่อกี้เนาะลองใส่เมื่อกี้เออเพิ่นก็ว่าบ่ให้ร้องคือ นางไงเนาะเดินอ้อยแต่น้อยดองเอ้ยอาจารย์เออนี่กาทั้งผู้เสพเศร้าก็มีเออทั้งไม่ให้ก็เออแล้วไงก็มีว่าสั้นโอ้ผมหาว่าอย่างเราผมก็มีอายุตั้งแต่สุดกันไหน อ่ะเออ เออเอาไปตุ้มเอาตุ้มไปหมูอยู่เตียงเอาไป อ่ะดองเอ้ย เออมาก่อนมาก่อน
มัดแขนอยู่ได้เนาะ บัดนี้ออกมากินเหล้าให้ได้บ้านนี่ เราให้ได้บันได้
เหล้าไห้กินเหล้าไห้
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอาดูดดูดมานี่เออ ดูเลยเบิร์ดดูเลยเบิร์ด
เพียงถาเนาะ เออจักหน่อยเพิ่นจังอันอันน่ะเพิ่นยังติดธุระอยู่ อ่าอดใจรอเด้อบรรดาแขกเข้าก็ได้นะ
สรุปเพื่อสร้างเฮา สมรสพักปฐมฤกษ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ
ยังห่วงชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกัน ต่างก็ศรัทธายึดมั่น
เจ้าแผ่เมตตาให้คนมีเมียอย่างข้า ได้มาร่วมเคียงเคียงกาย